สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะมาเราจะมาเรียนเรื่องการผสมคำกันค่ะ มาลองผสมคำให้ตรงกับภาพกันดูนะคะ ตัวอย่างเช่น รูปอะไรเอ่ย รูปเงาะใช่ไหมล่ะคะ งอ ออก เงาะใช่ไหมเอ่ย ต้องค่ะคำต่อไปค่ะ รูปป่าไม้ ปอ อา ปา ไม้เอก ป่า มอ ไอ ไม่ ไม่โทไม้ ป่าไม้นะคะ ต่อไป สอ เอื้อ เสือ ไม้โท เสื้อนะคะ การผสมคำเป็นการนำพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์มาผสมกัน แล้วเกิดเป็นคำต่างๆ การผสมคำมีสองลักษณะนะคะ ได้แก่คำที่ไม่มีตัวสะกด และคำที่มีตัวสะกดนะคะคำที่ไม่มีตัวสะกดก็ได้แก่ พยัญชนะต้น สระ และวรรณยุกต์ค่ะ ส่วนคำที่มีตัวสะกดได้แก่พยัญชนะต้น สระ วรรณยุกต์ แล้วก็ตัวสะกดนะคะ ในหน่วยนี้เราจะเรียนการผสมคำที่ไม่มีตัวสะกดกันก่อนนะคะ ตัวอย่างการผสมคำที่ไม่มีตัวสะกด รอ เอื้อ เรือนะคะ เรือ หมายถึงยานพาหนะที่ใช้เดินทางทางน้ำ มอ อา มา ไม่โทม้า หมายถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีหางเป็นพู่ใช้เป็นพาหนะได้ค่ะ ทอ อะ ทะ ลอ เอ เล นะคะทอทหารบวกสระอะ บวกสระเอ บวกลอลิง เท่ากับ ทะเล นะคะ แปลว่าแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่มีความเค็มค่ะ นักเรียนรู้หรือไม่เอ่ย การนำพยัญชนะสระและวรรณยุกต์มาผสมกัน จะต้องมีความหมายจึงเรียกว่าคำนะคะ แต่ถ้านำมาผสมกันแล้วไม่มีความหมายเรียกว่าพยางค์ค่ะ เช่น ตา หมายถึงอวัยวะที่ทำให้เรามองเห็นนะคะ เท่ากับเป็นคำนะคะ แต่ไม่มีความหมายนะคะ เรียกว่าพยางค์ค่ะ วิธีการอ่านสะกดคำที่ไม่มีตัวสะกด งา อ่านว่า งอ อางา โล อ่านว่า ลอ โอ โล ไม้เอก โล นะคะ สาลี่ อ่านว่า สอ อา สา ลอ อี ลี ไม้เอก ลี่ สาลี่ น้ำชา อ่านว่า นออำนำ ไม้โทน้ำ ชออาชา อ่านว่า น้ำชา นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำที่ไม่มีตัวสะกดเพิ่มเติมกันนะคะ บออัวบัว หออูหู มออือมือ งอเอาเงา สออีสีไม้เอกสี หอไอไผไม้เอกไผ่ นออำนำไม้โทน้ำ และ ตอเอาเตาไม้เอกเต่านะคะ การผสมคำและการสะกดคำ การผสมคำแยกออกเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดและคำที่มีตัวสะกดนะคะ คำที่ไม่มีตัวสะกด คือพยัญชนะสระวรรณยุกต์คำที่มีตัวสะกดนะคะ สรุปแล้วก็คือคำที่มีสระ ขอโทษ คำที่มีพยัญชนะ สระวรรณยุกต์และตัวสะกดนะคะ การสะกดคำที่ไม่มีตัวสะกด ได้แก่ พยัญชนะต้นสระ ทวนคำวรรณยุกต์และทวนคำนะคะ ให้นักเรียนจบความรู้ แล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบสาม ค่ะ จากหนังสือหลักภาษาไทยเล่มที่หนึ่งนี้นะคะ ข้อที่หกค่ะ และข้อเจ็ดนะคะ ในหน้า ยี่สิบสาม นี้นะคะ ข้อที่หกก็คือเขียนคำจากรูปสระที่กำหนดให้มาอย่างละสองคำยกตัวอย่างเช่น ข้อกอไก่ ให้สระอีมานะคะ คุณครูยกตัวอย่างเช่นคำว่าหวี หอวออีหวีนะคะ ต่อ ต่อไปข้อขอไข่สระเอ สระโอ สระเอีย สระอือ และสระอำนะคะ ส่วนในข้อที่เจ็ดนะคะ เลือกคำจากข้อหกมาแต่งประโยคให้มีความหมายนะคะ ข้อหนึ่งก็คือคำคุณครูก็ยกตัวอย่างคำว่าหวีนะคะ แต่งเป็นประโยค เป็นแม่ซื้อหวีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ